ก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมานะครับ เราคนค้าขาย ถ้าเราซื่อสัตย์ตรงไปตรงมากับลูกค้า ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็รอดทุกรายนะ เท่าที่สโจสังเกตดูนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ว่าเราดีนะครับ เราก็จริงใจตรงไปตรงมา และก็ชวนเพื่อนๆค้าขาย แบบนี้ครับ ด้วยช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้ว สโจก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นพอให้ได้สมมาพาควรนะครับ ถ้ามาทานบุฟเฟ่ต์ไม่ว่าจะเป็นตัว 999 หรือตัว 599 อยู่อารุยหรือไฮโซนะครับ มา 4 ท่านนะครับ เราจะให้หัวปลาแซลมอนคาบูตัวนี้ให้ไปเลย กับ à la carte ปกติเราก็ขาย 250 บาทนะครับ พนักงานเราก็จะแพ็กเกจเอาไปฝากคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่เรารักที่เขาไม่ได้มาทานด้วยแหละครับ ก็หรือถ้ามา 7 ท่านเราก็ให้เลยนะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์ 7 ท่าน หรือถ้าทาน à la carte เกิน 3,000 บาทเราก็ให้นะครับ เอากันแบบนี้แหละครับ กราบขอบคุณมากๆ ครับผม